สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานเด้อครับมื้อนี้บ่ได้ท่องเที่ยวเด้อพี่น้องมาทำงานครับนี่ มาเกี่ยวข้าวรับจ้างมานะพี่น้องเบิ่งนาข้าวพันธุ์เพิ่นดูพี่น้องล่มเทน้ำเบิ่นเลยพวก เบิ่งครับเบิ่ง น้ำบักหลายมันบ่แห้งไหมครับเบิ่ง ข้าวล่มเบิ่นแล้วครับข้าวย่างงาม ข้าวงามเบิ่นเลย มันได้แรงงานแต่โตๆทั้งนั้นครับมีแต่สันใหญ่ๆพวกเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวล่มพี่น้องบกวาบวาบเลย พวกน้ำท่วมตุ้มม่องเลย หัวไอ้มันขึ้นเลิกแท้ ผมหัวร่อง คือเกี่ยวบกวาบวาบเป็นแต่แล้วแต่เว้นได้นี่แม่ง เขามันห่างตัวนี้เนาะ เพิ่นเสียนสุรชัยนำทีมกับเสียนตัดอ้อยไง มื้อนี้ได้มาเกี่ยวข้าวลุยน้ำมันเกี่ยวเส้นกับบะผสมปูนเนี่ยพี่น้องมันบ่มีหม่องตาก โครงการมันเกี่ยวไปตากหน้าเดินบ้าน
เสียนตัดอ้อยเดี๋ยวมันเป็นเสียนเกี่ยวข้าวเด้อเนี่ย
ลุงนิดจะว่าเพราะอะไรบ่เนี่ยลุงนิด
โอเครถไถปลูกอ้อยแล้วบ่มีพันธุ์อ้อยเราเลยได้เฮ็ดนามันนะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เกี่ยวเข้าไปปลาซิวก็เลียนแตกวุ่นๆอยู่
ไล่ได้อยู่เนาะ
พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวไปเรื่อยๆเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเนี่ยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก ครับพี่น้องมาชมกันต่อใกล้สิแล้วแล้วหน้าหนึ่งแล้วเนี่ย เกี่ยวข้าวในไร่อ้อยเนี่ยพี่น้องครับนี่ผลเสียนหน่อยแล้วก้มเจียวก้มเจียว เจียวใส่กระบะครับนี่แล้วก็ขึ้นไปไว้ถึงรถ ผมเป็นคนอยู่ขึ้นไปไว้ถึงรถปูนพี่น้องเดี๋ยวก็เสียไปไว้ในลานอยู่บ้านพุ่นละ นะครับเบิ่งป่าอ้อยก็มีเด็ดน้ำขังคือกัน ป่าเข้ากับน้ำขังคือกัน พุ่นน้ำมึงดูพี่น้อง พุ่นเบิ่งเอา พุ่น นี่เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งอ้อยดูกว่าครับอ้อย แต่มันท่วมห้อนนี่แหละทั้งคนมันแห้งแล้ว เกี่ยวเข้าไปครับมื้อนี้คาดว่าสิ แล้วอยู่ดอกซ้อมเบิ่งคันฝนบ่ตกหำก่อนนี่ แต่ว่ามันก็ขามันจุ่มน้ำอยู่มื้อนี้มันสิบ่ฮ้อนปานใดดอกมื้อนี้ หาพี่น้องเพิ่นเกี่ยวแล้วพุ่นเพิ่นเกี่ยวได้บักหลายแล้วเพิ่นการลากขึ้นเป็นรถได้บ่นี่พุ่นนะ <laughs> นายแบบสาธิตการลากกระบะปูนครับ เอาเท่าละหน่อยๆน้ำมันตื้น เดี๋ยวได้หลายแล้วพี่น้องพูนใกล้ที่เต็มรถแล้วพุ่น
โอ้มันขายาวมันก็ขึ้นง่ายด้วยพวกอาจจะมันขึ้นง่ายนะ
หายแล้ววันนี้ ถ้ามานี่แล้วก็หอบไปใส่รถพูนพี่น้องพุ่นพุ่น
ยังอยู่3ตัวเนาะ
พี่น้องเกี่ยวได้หลายแล้วครับพุ่น
แล้วจะว่ามันอยู่หม่องใดแล้วเนาะ
ยังว่าทันได้พอรถอยู่ รถแก้ฟอนเข่าเปียกยังว่าทันได้พอ นี่มันยังเสียนเทพที่นั่นที่เราหอบอ้อยดำปี้ๆเนี่ยเบื้องหลังแล้วรถนี่พี่น้อง
ก้อนมือนึงอะว่า2 กิโลก็ฮอดหรอก
พุ่นครับพุ่นกำลังเกี่ยวมุมไผ่มุมมัน ผู้เก็บก็เก็บไปใส่รถเรื่อย เกี่ยวทีละมัดน้อยๆตามถนัดพี่น้องนี่ทีละกำทีละมัด แล้วก็หอบใส่กระบะจังซี่ นี่ ปุ่นยังหลายอยู่ปุ่นมือนี่ ไร่หนึ่งได้แล้วงานหนึ่ง อีก3 งาน นี่ครับข้างป้าอ้อย ข้างบ้านเพิ่นเลย ล้มทุกต้นบ่มีต้นดีก็มีล้มเด็กผมเห็นบ่
เขาตั้งเบิด
เขาตั้งเบิดแล้วยังแต่เขาล่มดิ
เขาตั้งเบิด เขาตั้งเบิด เหลือแต่ เขาร่ม
พี่น้องใกล้จะเป็นความจริงแล้วเข่าแซ่น้ำอยู่ข้างป่าอ้อยพี่น้องผมใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวห้อมสุดท้ายแล้ว หลังจากกินข้าวเที่ยงผ่านมาครับจวดก็เก้าอีกพี่น้องโบกว่าวาบเลยพวก พุ่น ยังหอมเดียวสักพูนนะพุ่น นี่เบิ่งดู เราเห็นเล่นๆเราก็ได้เกี่ยวแม่พี่น้องเบิ่งพุ่น นี่ใส่กระบะ เกี่ยวไปก็รู้สึกว่าน้ำแห้งไว้ไว้พี่น้องเบิ่ง อยู่กระบะกับบ่ไป ว่าเบิ่ง คนเดียวก็จะไปเก็บทั้งพุ่นละพุ่นกระบะย้ายถิ่นอยู่ทั่วแดนเลยพี่น้องบัดนี้พุ่นน่ะ พุ่น เพิ่นก็เกี่ยวไว้ผมก็นำไปหาเบกเอามาใส่พุ่นมันเกี่ยวไว้ใส่ในปุ๊ ละน้ำมูนั่นละ นี่พี่น้อง เฮ็ดนานี่บ่ธรรมดาเด้ปีเนี่ยฝนมันดีโพดนะ ว่าเขาก็ล่มแช่น้ำปูดๆอยู่พุ่นนะ พุ่นภูตะเภาอ่ะ เห็นบ่ภูตะเภาวิวสวยสวย ต่อไปพี่น้องใกล้เป็นความจริงแล้วกรรมกรชาวนา โดยเซียนสุรชัย ก้มอย่างเดียวบ่ต้องเงยมือเนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งดู พุ่นครับ ลมไก่แห้ง ยังหอมเดียวเท่านี้ละ อีกชั่วโมงหนึ่งได้เข้าโกไว้เลย ให้พี่น้องเดี๋ยวลากรถไปอีกก่อนบัดนี้ น้องเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว กำลังนำหาฟ่อนข้าวอยู่ สิเก็บไปสีสดๆ เด้ครับ เดี๋ยวก็สิตากเป็นเม็ดมัน เฒ่าแก่ลาวว่าเขาไปเกี่ยวไว้เบิดแล้ว กำลังหอบ นี่หอบมาแบกมา เกี่ยวเสร็จแล้วต้องแบกมา มันอยู่ไสแน่ มัดข้าวเบิดแล้วติ พุ้นครับเบิดแล้ว เทเข้าโกแล้ว ตอนนี้เกือบบ่าย 3 แล้ว เดี๋ยวก็ได้รถปิกอัพหนึ่งกับเทรลเลอร์หนึ่งพุ้นพุ้นนะ จอดอยู่พุ้น ข้าวเล้าๆ สิประมาณไร่หนึ่งนี่ละ พุ้นครับ อ้าว กำลังแบก กำลังแบก ท่อนให้เบิด แล้วสิไปสีสดๆ เป็นเม็ด เป็นเม็ดข้าวแล้วก็เอามาตากต่อครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เบิดยัง หมดยัง ให้พี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศพ่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นสีดอก สีข้าวเปียกๆ ข้าวบ่แห้งนี่เพิ่นสีจังใด พุ้นน่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ สองกระบะเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ เพิ่นย่างนำหามัดข้าวแล้ว ไปแล้วเด้อ ค่อยไปพ้อกันพุ้นละ กันได้สีอ่ะพี่น้อง แพี่น้องเก็บของครับ ไปสีข้าวอยู่พุ้น ลานบ้านเพชรพุ้นละพี่น้องนี่ ได้ปิกอัพเขียวคันหนึ่งกับเทรลเลอร์นี่ละ เกี่ยวเรียบร้อย เก็บเสร็จสิ้นไปแล้ว นาอ้อเนาะนี่พี่น้อง นาเฒ่าแก่ <laughs> ลาวเซาเพิ่นปลูกไว้ ลาวบ่ได้ปลูกพุ้น เรียบร้อยแล้วเด้อ น้ำเต็มเลย ไอ้ค่อยสิไปเบิ่งหม่องเพิ่นเกี่ยวพุ้นละ ลาวสิเดินหน้าหรือลาวสิถอยบู๊พุ้นไปแล้ว ไปพ้อกันในบ้านพุ้นพี่น้องบัดนี้